กราบสักการะพระสันเพชรที่ 8 และพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นก็จะได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลำดับต่อจากนี้ก็ผมขอเรียนเชิญ ท่านปัญญาใจแปงนายอำเภอโพธิ์ประทับช้าง เข้าถวายมาลัยกรและจุดธูปเทียน ถวายแด่ สมเด็จพระสันเพชรที่ 8 พระเจ้าเสือ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ทุกท่านพนมมือนะครับ สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง พุทธังมหาประสิทธิเม ธัมมังมหาประสิทธิเม สังฆังมหาประสิทธิเม ขอแสงเทียนและควันธูป ที่ท่านประธานจุด ขอแสงบารมี จงเกิดขึ้นฉับพลัน ในสถานปรำปราชพิธีการ ด้วยแสงญาณุภาพ แห่งความศักดิ์สิทธิ์ เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวา เทพยดาเจ้า ทั้ง16ชั้นฟ้า ทั้ง15ชั้นดิน บารมี พระสันเพชรที่8พระเจ้าเสือ บารมีพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเสด็จลงมา ประทับยังพระพา ราชพิธี รับเครื่องบวงสรวงณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติจิตตังเอหิเทวตาหิจะมหาเตโช นรปูชิโตโสระโหปัญจ ทิปติพยัคฆาพุทธสโลมหาราชาเมตตาจักโรยังมหาลาภังสทาโสถีพวันตุเม นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูอิปิติโสภควานะโมพุทธายะ อิมัสมิงทิสาภาเค อธิปิยมหาราชะพยัคฆพุทธสสโล มหาราชามหิติโก อัมเหอนุรคันตุอโลคเยนะสุเขนาจะสูปพยัญชนะสัมปันนังโภชนังปริพุชันตุปิยมหาราชะพยัคฆพุทธสโลมหาราชาสัพพะโทสังขมัทุโนพระสยามินโท วโลอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหกายังวลังพุทโธนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอบูชาโภชนาอาหารอันปราณีตประกอบด้วยรสอันเลิศนี้แด่สมเด็จพระเจ้าเสือพระสันเพชรที่8พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขอได้โปรดแผ่บุญญาภินิหารอภิบาลข้าพเจ้าและบริวารชนให้พระสิทธิพระวันตุโน ทุกท่านที่เป็นตัวแทนครับเข้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมขัตติยวงศ์ทุกๆพระองค์แห่งกษัตริย์ชาติไทยผู้เรืองเดชและเดชาขอจายันโต เทวะ ชลธรวิสเม หิยะขะคันธปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนัน โต อายาจนากาโล อายัมพทันตา อายาจนากาโล อายัมพทันตา อายาจนากา โล อะยัมภทันตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าวเทเวศในสวรรค์ ทั้ง16ห้องช่องชั้นฟ้า และ15ชั้นดิน อายันตุพนโตเทวสังขายโย ข้าแต่เทพนิกรอมรพรหมลิน อมรินทิราชถึงสถิตณทิพมานมาศเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นกามพจร อีกทั้งเทพเจ้าอันมีมเหส่วนศักดาเดชซึ่งสิ่งสถิตในขอบเขตจักรวาล ข้าพเจ้าผู้อยู่ในพื้นนภาอากาศ เสด็จอยู่ในทิพมานมาทั่วทุกแห่งหน สมเด็จพระสุริเยนทราธิบดีพระเจ้าเสือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยอำนาจเทวาภินิหาร โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษา อำนวยชัยให้นายปัญญาใจแปง นายอำเภอโพธิ์ประทับช้าง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และ ข้าราชการที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ พร้อมด้วยครอบครัว จงมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง เจริญด้วยจัตุรพิธพรชัยอันประเสริฐคืออายุ วรรณะ สุขะ พละพรั่งพร้อมด้วยเกียรติยศ ปรากฏด้วยเกียรติคุณ สมบูรณ์พูนผล ในสิ่งอันพึงปรารถนา จงทุกประการ และได้โปรดประทานพร ให้ประเทศชาติบ้านเมืองจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร ตลอดไป ชั่วนิรันดร เทอญ
เสสังมังคลายาจามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออาหารที่เหลือจากท่านสังเวยแล้ว เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนของท่านได้ดื่มกิน ขอให้อาหารนี้เป็นอาหารทิพย์อาหารมงคล เมื่อทุกท่านหรือว่าใครได้ดื่มกินแล้ว ขอให้เกิดความเป็นสิริมงคล เกิดเป็นยารักษาโรคที่อยู่ภายในร่างกายและจิตใจของทุกท่านทุกคน ด้วยอำนาจบารมี ของสมเด็จพระเจ้าเสือ และสมเด็จพ่อปิยมหาราช ได้โปรดเสกอาหารเหล่านี้ให้เป็นอาหารทิพย์ให้แก่ปวงข้าพเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุ เรียบร้อยครับผม
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ดูโลก ตามระเบียบพัด หมด เตรียมกล่าวคำบรรยานหมดแถวตรง
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง ข้าจะรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย โดยมีองค์ พระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้อสอง ข้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ยุติธรรม และเสียสละ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และความเจริญ ของประเทศชาติ ข้อ3ข้าจะยึดมั่น ในศีลธรรม และคุณธรรม ของนักปกครอง ข้อ4ข้าจะไม่เกี่ยวข้อง และจะต่อต้าน ยาเสพติดทุกรูปแบบ
ตามระเบียบพัด
ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็น พิธีนะครับ มอบธงให้กับหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดนะครับ
อำเภอโพธิ์ประทับช้าง ร่วมกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอโพธิ์ประทับช้าง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม มอบธงหมู่บ้าน ปลอดยาเสพติดจำนวนทั้งสิ้น 16 หมู่บ้าน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอโพธิ์ประทับช้าง ได้เป็นผู้มอบธงให้กับหมู่บ้านทั้ง 16 หมู่บ้านค่ะ ขอเรียน
ลำดับที่1นะครับ บ้านมาบสว่างหมู่ 12 ตำบลเนินสว่าง ครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ขอปรบมือหมู่แรกแล้วก็หมู่สุดท้ายนะครับ ลำดับที่2นะครับ บ้านเนินตาลหมู่ที่4ตำบลไผ่รอก
มันต้องไปมุมตรงนั้นแหละได้อย่างนี้นะ มันนี่ก็ได้ เนี่ยมันตรงนะโอเคจ้ะ เรียงอยู่ คอยอัดเข้ามานี่ด้วยโอเคค่ะ
ลำดับที่3บ้านปมประดู่หมู่ที่3ตำบลดงเสือเหลือง ลำดับที่4บ้านห้วยตะพานหมู่ที่4ตำบลวังจิก ลำดับที่5บ้านวังจิกตะวันออกหมู่ที่7ตำบลวังจิก ลำดับที่6บ้านลำนางตะวันออกหมู่ที่10ตำบลไผ่ท่าโพ ลำดับที่ 7 บ้านห้วยน้อยหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งใหญ่ ลำดับที่ 9 บ้านทุ่งสามัคคีหมู่ที่ 19 ตำบลทุ่งใหญ่
ถ่ายเฉียงไปตรงนั้นมันจะเป็นยังไง เขาเฉียง มันก็ติดป้าย
ลำดับที่ 10 บ้านสาปทุมหมู่ที่ 6 ตำบลไผ่รอบ ลำดับที่ 11 บ้านคลองยางหมู่ที่ 8 ตำบลไผ่รอบ ลำดับ บ้านบ้านน้อยหมู่ที่ 10 ตำบลดงเสือเหลือง ลำดับที่ 14 บ้านบ้านนาหมู่ที่ 12 ตำบลดงเสือเหลือง ลำดับที่ 15 บ้านนาเหนือหมู่ที่ 13 ตำบลดงเสือเหลือง ลำดับที่ 16 บ้านหนองปลิงหมู่ที่ 13 ตำบลเนินสว่าง ครับครบทั้ง 16 หมู่บ้านขอเสียงปรบมือให้ทั้ง 16 หมู่บ้านด้วยครับ เดี๋ยวขอเชิญทั้ง 16 หมู่บ้านนะครับ ขึ้นนะครับบนเวทีถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ได้ไหม อีกคนนึง เหยียบให้ผู้ใหญ่ใช้อีกคนนึง เออโอเค พอดี ธงให้ติดพื้นอ่ะขาธงอ่ะ ได้ป่ะผู้ใหญ่
ครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีเช้าเรียบร้อยกิจกรรมเช้าเรียบร้อยนะครับทั้งหมดเลิกแถวแล้วก็เข้าหอประชุมได้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับ